ก็สวัสดีวัยรุ่นสตาร์ลิเนียลทุกท่านด้วยนะครับ และในคลิปนี้แน่นอนว่าหลังจากที่ผมได้รีวิว เอส สิบห้า ซี ไปแล้วเนี่ย ในรอบนี้ก็มาถึงคิวคู่ปรับของมันนะครับ นั่นก็คือ su ยี่สิบเจ็ด sm แต่ทุกคนก็น่าจะเห็นจากชื่อคลิปไปแล้วนะว่ามันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ได้มีไว้ครองอากาศ แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นมาครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดยิบเลย โดยอย่างแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องเรดาร์ถึงจะเป็นเรดาร์ตัวใหม่ที่ตามสเปคเนี่ยบอกว่าค้นหาได้ระยะไกลที่สุด หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยเรดาร์ในโหมด ที ดับเบิลยู เอส All Aspect เนี่ยก็จะหาเจอได้ไกลสุดแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ และถ้าอยากหาได้ไกลกว่านั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ ที ดับเบิลยู เอส Head On Mode นะครับถึงจะหาได้เต็มที่ หนึ่งร้อย กิโล และนอกจากน้องจะเป็นโรคสายตาสั้นแล้วนะครับ น้องก็ยังเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย เพราะเวลาที่เรา track เรดาร์ไปนานๆเนี่ยเรดาร์ของน้องก็จะจางลงเรื่อยๆจนเป้าหมายหายไปจากเรดาร์นะครับทำให้เราต้องคอยหาเป้าใหม่ให้น้องเนี่ยเสมอเลย แล้วมันก็ชอบมาเป็นเวลาที่เราเล็งมาตั้งนานแล้วพอถึงระยะหวังผลตอนที่เรากำลังจะยิงเนี่ยแล้วเรดาร์มันก็จางหายไปทำให้เราเสียจังหวะที่ต้องมาหาเป้าใหม่ แล้วเวลาที่เราหาเป้าใหม่เนี่ยเราก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะครับทำให้บ่อยครั้งเรายิง Fox สามได้แค่ลูกเดียวแล้วเราก็ต้องหลบแล้วนะครับเพราะว่าใน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยมันแจ้งเตือน missile เข้ามาแล้ว และนอกจากเรดาร์ที่ทำให้เราเสียเวลาแล้วเนี่ย Data Link ของเราก็ยังสามารถ Data Link ได้แค่ สอง ลูกพร้อมกัน ในขณะที่คู่แข่งเนี่ยสามารถยิง สามถึงสี่ ลูกเนี่ยได้พร้อมกันแบบสบายๆมาก นั่นหมายความว่าโอกาสในการโดนเป้าหมายในระยะ บี วี อาร์ ของเราเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะครับ แถมเรดาร์เนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่อง เอ ซี เอ็ม กับหมวกนักบินอีกนะครับ ที่มันมีระยะแค่ สิบ กิโลเมตร ในขณะที่ฝั่งนาโต้เนี่ยจะระยะ สิบเก้า กิโลเมตรกันหมด บางคนอาจจะมองปัญหานี้ไม่ออกนะครับว่ามันแย่ยังไงแต่ระยะ สิบห้าถึงสิบเก้า กิโลเมตรเนี่ยเป็นระยะที่ทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันสามารถเอา Fox สามเนี่ยโยนใส่หน้าคุณได้ โดยแค่กดล็อกเป้าในโหมดนักบิน แต่ว่าคุณยังต้องมากดหาเป้าใน ที ดับเบิลยู เอส อยู่เลย และระหว่างที่คุณกำลังมัวแต่เล่น ที ดับเบิลยู เอส อยู่เนี่ยมันก็อาจจะมี missile เนี่ยพุ่งเข้ามาหาคุณแล้วแทนที่คุณจะเอาเวลาส่วนที่ใช้ไปกับ ที ดับเบิลยู เอส เนี่ยไปเลี้ยวหลบ แต่ก็ยังดีหน่อยนะครับที่ su ยี่สิบเจ็ด sm เนี่ยได้ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ตัวใหม่ที่สามารถบอกทิศทางกับระยะเนี่ยได้ละเอียดขึ้นแล้วก็แยกแยะรุ่นเครื่องบินได้แล้วนะครับ ดีกว่าตัวเก่าที่บอกทิศทางได้แค่คร่าวๆเท่านั้น ส่วน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ตัวใหม่เนี่ยจะดียังไง ก็อย่างที่เวลาคุณเจอเครื่องบินที่มันไม่ควรจะมีอยู่ในทีมของคุณเนี่ยบินตามตูดคุณคุณก็จะรู้ตัวได้ไวขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นี่เหมือนตัวเก่าเป๊ะไม่มีอะไรอัปเกรดเลย มาดูที่ด้านอาวุธกันบ้างนะครับ โดย su ยี่สิบเจ็ด sm เนี่ยเป็นเครื่องบินที่มี missile ให้ใช้เนี่ยเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ สิบ ลูก โดยแบ่งเป็น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด หก ลูก แล้วก็ อาร์ เจ็ดสิบสาม สี่ ลูกนะครับ โดยข้อดีของ preset นี้นั่นก็คือเรายังมี missile ไอ อาร์ ดี ดี เนี่ยเอาไว้ป้องกันตัวอยู่บ้าง ไม่ได้ถอดสมองไปถือ Fox สามทั้งหมด มาดูด้าน gameplay กันบ้างนะครับ su ยี่สิบเจ็ด sm เนี่ยเป็นเครื่องที่ไม่เหมาะกับการเล่น บี วี อาร์ เป็นอย่างมากนะครับ เพราะนอกจากเรดาร์ที่กากแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอัตราการไต่ที่ช้าทำให้เรามักจะอยู่ข้างหลังเครื่องบินอย่าง เอส สิบห้า แล้วก็ เอส สิบหก ซี เสมอนะครับ และพอถึงระยะยิง เอส สิบห้า และก็ เอส สิบหก ซี เนี่ยจะได้ยิงก่อน และพอเราตามมายิงทีหลังเนี่ยผลก็คือเรามีโอกาสที่จะยิงพลาดเป้าเยอะนะครับ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยพยายามจะบินหลบ AMRAAM ไม่ก็โดน AMRAAM ยิงตายไปแล้วนะครับ เพราะงั้นก็เลยจะเห็นว่าผู้เล่น su ยี่สิบเจ็ด sm หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะบินต่ำอ้อมไปเข้าจังหวะ dogfight เลยมากกว่านะครับ มาดูช่วง dogfight กันบ้างนะครับ แต่ถึงจะเข้าระยะ dogfight ได้แล้วเนี่ยปัญหามันก็ยังไม่จบนะ เพราะด้วย เอ ซี เอ็ม ที่มีระยะแค่ สิบ กิโลเมตรเนี่ยก็ทำให้เราต้องมองหาศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบ กิโลเมตรเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันล็อกได้ง่ายกว่าคนที่อยู่ไกลกว่านั้น แต่ในระยะ สิบ กิโลเนี่ยถือว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างใกล้นะครับ ทุกคนเนี่ยพร้อมจะโยน Fox สามกลับมาหาคุณได้ตลอดเหมือนกัน ทำให้เวลาเล่นเนี่ยคุณต้องคอยระวังตัวอย่างมากนะครับ เพราะว่าระยะนี้เนี่ยแป๊บเดียว Fox สามก็จะบินมาถึงตัวคุณแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเลี้ยวหลบได้ทันเนี่ยน้อยมากๆนะครับ แต่ในระยะประชิดตัวเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังมี อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่ยังพึ่งพาได้ดีนะครับ ต่างจาก อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ที่สเปคเนี่ยเลี้ยวได้ ห้าสิบ จี แต่ไม่สามารถเลี้ยวแคบๆได้เพราะมันไม่มี Thrust Vector แบบ อาร์ เจ็ดสิบสาม นะครับ แต่ถ้าใครชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง PukPik ด้วยนะครับ วันนี้ PukPik ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีสำลีแปะหัวนะครับ บ๊ายบาย
The enemy's getting closer to victory.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.